สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สนอย เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องก่อนออกเดินทางนะครับเมื่อนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ที่บ่าวโทนบอกไปก็คือว่าจะมอบมาลัยทิพย์ให้กับน้องอุ๋งอิงนะครับ วันที่ สิบแปด จะมอบมาลัยทิพย์ให้น้องนะครับ เพราะว่าน้องเดินทางรอบนี้ก็หลายมือครับก็จะได้โง่โคงเต้าขึ้นกลับมาบ้านนะครับ
แต่ว่ากระใส่
มาลัยทิพย์ของบ่าวโทนก็จะมีตามนี้เลยนะครับนี่ลุงต่อย เอฟ ซี บุรีรัมย์นะครับ พ่อเทวา เอฟ ซี พลังเงียบพ่อถาวร พ่อคนอุบลนะครับ พ่อสมศักดิ์ พ่อศักดา พ่อวอนศรีขอรภูมิแม่นิดขอนแก่น แม่สุรัตน์นะครับ พ่อออดอุดร แม่สมคิด พ่อสุรพล แม่หนิงจารุณี พ่อเจริญชัย พ่อกล้าลุงต้น พ่ออัมพรนะครับ พ่อน้องอังแม่น้ององุ่นนะครับ แม่สุเพชร เอฟ ซี ราศีราชานะครับ แม่วาสนาร้อยเอ็ด แม่ปุ๊โคราชนะครับ พ่อสว่าง แม่สตรีนะครับ พ่อน้อยห้วยสัน แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ นี่คือที่จะมอบให้น้องหญิงนะครับ ร่วมร่วมกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ยางจอดยาง
<laughs> อีหลาหน่อย
ไม่สั่ง
นะ
ไอ้พอดีแล้ว
เก็บของขึ้นรถครับ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ น้องบุญมากโคราชนะครับ
เป็ดเอามาแล้วค่ะ แต่ว่าเป็ดอยู่กับเราไหมเป็ดยังไปไม่ถึงนู่นไงแม่
คุณกำลังจะหอดแล้ว
จ้ากินเลย
นี่คือว่า
แยกหัวอย่างอึงปวดอย่างปวด
มีแต่แนวมีแต่สัตว์สี่ขาทั้งนั้นเลย
คนเอียงเดียวนี่ครับ
เออเอียนบ่มีขาเอียนกินได้อยู่
ปวดเอียน
มาอิง รับมาลัย รับมาลัยทิพย์หน่อย
ยังจะผัด
มาลัยทิพย์ครับ
ประมาณสามชั่วโมงขึ้น
ต่อจากนี้คือเป็นมาลัยทิพย์นะครับ ถ้าเป็นไลฟ์สดพอกันใส่หลังจากมื้อนี้ก็สิเป็นมาลัยวันเกิดนะครับ พี่น้อง มาลัยปิดวงตัดยอดแล้วนะครับ ที่หนึ่งล้านบาทนะครับ มาลัยไลฟ์สดพอกันใช่นะครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นไลน์ไปเลย
ไซส์ละหนึ่งมัด ไซส์ละหนึ่งมัดต่อสี
เดี๋ยวใส่ละหนึ่งมัด
S M L X L สอง X L
พี่น้องที่มาเอาหางาน
S M L X L สอง X L กะใส่ละมัดต่อสี เอาใส่ที่มันเต็มอ่ะ
บ่หมดพุ่นติ
นั้นหนึ่งห้าตัวนะ
มัดละสิบตัว
ฮะ
มัดหาโตมันเศษมัน เอามัดละสิบตัวอะ
มันสิบ่หมดพุ่นติใส่ละมัด
ก็หลายเติบเลย
บอกกับห้าสิบ
อะอย่างละ
สีละห้าสิบ
S M L
เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล
X L สอง X L
เออกับสีละห้าสิบ
สิบมัด
มันก็เหลืออยู่มันก็เหลืออยู่
กับสีละห้ามัด เออ สีละห้ามัด ไปขายน้ำรถแต่อันเอาไว้บ้านอีกสีละห้ามัด กับพอดี
ก็ก็สองร้อย
X L L
สอง L
S
X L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 
S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล
M
ก็สิตกห้ามัด
ตรงพุงใหญ่ๆเนาะ
ไม่ใส่ถุงไม่ได้เขาไปให้คนเลี้ยง เอส หลายแห่ง
นี่ดิกล่องอยู่แต่เป็นกล่องอยู่
บ่หลายดอก
นี่คือไทยคือไทยอ่ะ
อ่า มาลัยทิพย์นะครับ นี่คือมาลัยทิพย์
ขอบคุณมาลัยทิพย์จากลุงต๋อย พ่อเทวา เอฟ ซี พลังเงียบ พ่อถาวร พ่อคนอุบล พ่อสมศักดิ์ พ่อศักดา พ่อวร แม่นิด แม่สุรัตน์ พ่อฮอต พ่ออ๊อด
อ่า
แม่สมคิด พ่อสุรพล แม่หนิง พ่อเจริญชัย พ่อกล้า ลุง ต้น
แมน
พ่ออัมพร แม่น้ององุ่น แม่สุเพชร แม่วาสนา แม่ปุ พ่อสว่าง แม่สตรี พ่อน้อย เอฟ ซี พลังเงียบ
เปิดอ่านออกหมดสุคน ลายมือนี่แหละเขาว่าลายมือพัฒนา
อ่านถูก บ่แม่นก็
พัฒนาทาวังหิน
แฮ่งคักกว่าเก่า
ลายมือหมอ
คักกว่าเก่าหมองได้อ่านออก <laughs> อุ้งอิงอ่านออก <laughs> อ่ะ
ลายมือหมอโทษ
รวมแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะ จากไอ้มาลัยพิเศษ
มื้อแลงวัดอิหยัง
จากลุงโทนอีกห้าสิบ
สันติสุขบอก
แล้วเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะครับ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่เอฟ
อ่าไว้พรให้พ่อพ่อแม่
ซีเด้อจ้า ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเด้อจ้า
อ่า โอเคครับ
น้องน้องบัวแรดเหรอครับ น้องหัวแรด
อิง
ลงมา
แต่ละแม่ไปใส่
บ้านน้องหัวแรดครับ
ทำไมไม่ไกลมันแข็งแรงไหม
เต้ยไปเมือง
ซื้อมันแก
พี่เต้ยไปรับ
เดี๋ยว
หาเสือ
เสื้อ
ละทายนี่ก่อนจะถ่ายรูปโพส
มาซื้อมัน
ถ่ายรูปโพสเสื้อกับโพสของที่แพ็คเตรียมส่ง เออ ให้ครูหมอน ครูหมอนถ่ายรูปให้น้องโพสนะ
ใส่เกลือด้วยนะเนี่ยมันลงควัน มันนัวแล้วเขากินหมดตัวมันนัว
ส่วนนี้นะครับเป็น เงินรวมทำบุญนะครับ จากพ่อฉ่ำนะครับ ร่วมทำบุญกับหลวงปู่สุข งานคืนนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ อนุโมทนาสาธุสาธุกับ
บอลกินว่าเป็นเนี่ย
พ่อฉ่ำนะครับ
มันแซ่บไหมมันนัวนะ
กระถวด
เนี่ยพวกคนมันอยู่กินกัน
ปาดบักยมก็เป็นตะกินสมแท้
ประมาณกี่ ประมาณกี่สม
ฮะ
ใคร
หน่อยแม่ก็เป็นตะสดแท้
ดีเลยดึงดึงออกมาไป
แซ่บอยู่
พอชิตารออยู่พุ่นแล้ว
เอาโคกแจวเลยบักยมเนี่ย
ดีเกินไป
สอนสดเลย
บอสบอสนี่เด้อบางย่อมถวยหนึ่ง
ไข่
ไข่ไข่
ผู้เชี่ยวชาญด้านอึ่งนะครับ มาจากแหล่งของอึ่งโดยตรง
พ้นมาแล้วพ้นมาแล้ว
อยู่นี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้มา
ฟ้าเริ่มห้องแล้วครับแต่ว่าอยู่ทางพุ่นก็
ยกกระเป๋า
ตำบักทั่วจังเข้ากัน
คือเพิ่นจับขึ้นนี่เพิ่นฮู้เลยได้ตัวใดไข่บ่ไข่นี่ เพิ่นฮู้เลยได้นี่ ผู้เชี่ยวชาญเลยเด้
แซ่บเนาะ
นะฮะลองสักขาไหม
หูเลยบ่
ฮู้เลยจับขึ้นนี่
เหมือนขากบเลยนะ
อึ่งตัวใดมีมีไข่ตัวใดมีพุง
มันนัวดีไหมมันเฮ็ดจังไดบัว
บ่ปานนั้นหรอก
เอาสิบ่ฮู้จั่งใดผู้เชี่ยวชาญเพิ่นสิว่าผู้เชี่ยวชาญบ่
ลมควันเนี่ย ในวันมันบอก
อยากทำไหนเขาก็บ่กินดอก
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะที่ร่วมสนับสนุนมาลัยทิพย์
จากมุม
ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ในแต่ละ
มันเป็นต้น
รอบนะครับ
คำนะไว้
ในแต่ละรอบที่น้องเดินทางกลับมาบ้าน
จับถึง แลนลงลงกับสั้นไหลลงเลย
กะ สิมี
ซึ่งมันอยู่ในโก
ไอ้ มาลัย
เขาเห็นหนามัน
ทิพย์ ฝากผ่านการซื้อเสื้อ ฝากผ่านการ รับจองเสื้อ หรือว่าฝากผ่านการ ไอ้บูชาวัตถุมงคลจากบ่าวโทนนะครับ บ่าวโทนก็จะลงรายชื่อผู้ใดที่บ่มีรายชื่อนะครับ ที่ฝากผ่านบัญชีบ่าวโทนนะ ที่ไม่มีรายชื่อตามที่น้องอ่านนะครับ ทักมาได้ครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะลงให้เป็นรอบต่อไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณในความฮักแพงนะครับ ที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัว ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านนำเด้อครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ